สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้นะครับออฟอยู่กันที่โกดังบางนานะครับ ติดรั้วใกล้ๆกับไบเทคเลยนะครับ ก่อนถึงสี่แยกบางนานะครับออฟเป็น นะครับ ที่ปรึกษาการขายนะครับรถหมดสัญญาเช่านะครับมือสองนะครับลำดับเดียวนะครับ จากบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันนะครับ นี่วันนี้ออฟจะมีคันนี้มานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Hilux Revo นะครับ Prerunner ปี 2019 นะครับ ปี 2019 นะนี่ นะครับ คันนี้เป็น 2.4e นะ ปี 19 แท้ด้วยนะ ไม่ได้ลากจดนะคันนี้ นะครับ ดูภายนอกกันก่อน ตำหนิออฟดูให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ เดี๋ยวมาเริ่มตำหนิจุดแรกกันก่อนเลย เรามีแต่คนนะครับ ชมรถสวยนะครับ แต่ออฟ แจ้งตำหนิก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ หลุดหักหายไป ตรงนี้เราใส่ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ มันเป็นชุด พลาสติกดำตัวนี้นะ มันแยกชิ้นกัน มันจะคล้ายๆกับฝั่งนี้ครับนี่ครับ ชุดพลาสติกดำตรงนี้มันจะสอดเข้าไปนะครับ สอดปุ๊บแล้วก็ลงนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะ ใส่ให้ครบแน่นอนอยู่แล้วครับ นะครับ แล้วก็ยางอะไหล่ครบๆนะครับ ข้างล่างช่วงล่างแห้งๆเลยนะครับ ชุด พวกเฟืองทงเฟืองท้ายนะครับ แห้งๆไม่มีน้ำเลยนะครับ นะครับ เลข คัสซีชัดเจนนะครับ นี่ครับ แห้งๆเลยนะครับ จะบอกว่าแห้งไม่ได้ด้วย วันนี้ฝนตก นะครับ ฝนตกเปียกข้างบนนะครับ แต่ช่วงล่างแห้งๆนะครับ ไม่มี นะครับรั่วซึมนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 130,000 นิดๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในของตัวรถกันนะครับ นี่ นะครับ ภายในเป็นเบาะนะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ นี่นะครับ ก็มีร่องรอยฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะมี ร่องรอยของการใช้งาน เพราะว่าเป็นฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ก็จะขึ้นลงบ่อยแล้วเราจะใช้สะโพกเราเนี่ยดันตัวขึ้นไปตรงนี้ นะครับพอมันมีกดทับเนี่ยมันก็จะมีรอยย่นนิดนึงนะครับ แต่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ย ไม่มีเลยแน่นๆนะครับ แน่นๆบอกเลยนะครับ ด้านหลัง ครับเบาะมีคราบตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องทำการซักล้าง detailing ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ คือเราจะถอดตัวเบาะออกหมดเลยนะครับ จะได้ดูดภาย ข้างล่างด้วยนะครับ จะได้ดูดข้างล่างให้สะอาดเอี่ยมเลย แล้วก็เบาะตัวนี้จะซัก ด้วย ระบบไอน้ำนะครับ แล้วก็ตากแดดนะครับ ไม่อยากเป่าให้แห้งนะครับ เพราะข้างในมันยังอาจจะชื้นข้างนอกแห้งแต่ข้างในชื้นไม่ดีนะครับ ก็จะตากแดดให้มันได้อุณหภูมินะครับ ก็คือใช้พลังงานธรรมชาตินะครับ แต่อันนั้นมันแน่นอนแน่นอนครับ พอมันสามารถที่จะ ทำให้ข้างในได้แห้งนะครับ แห้งสนิท ตรงนี้ก็จะมีที่พักแขนนะครับ มีจุดวางแก้วน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวนี้รถ 4 ประตู กระบะนะครับ มีความสะดวกสบายพอๆกับรถเก๋งเลยนะครับ ก็สามารถใช้ประกอบกิจการบรรทุกของรวมถึงพาลูกค้าไปท่องเที่ยวได้นะครับ มุมมองจากทางผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ผ้ากำมะหยี่ นะครับ ผ้าหลังคานะครับนี่ สะอาดสะอาดเลยนะครับ มีคราบดำตรงนี้นะ ต้องจัดการให้อยู่แล้วนะครับ แต่ไม่มีขุยไม่มีอะไรเลยนะ ถือว่าสวยสมบูรณ์นะ ปกติตรงนี้จะชอบมีขุยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัว รถกันสักเล็กน้อยนะครับ นี่ครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 131,612 กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์นี้เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมกรอไมล์นะครับ คันนี้เนี่ยเราก็มี ประวัติการ maintenance เช็คระยะนะครับจากศูนย์นะครับ เราก็ขอให้ลูกค้าเพื่อมาดูเปรียบเทียบได้นะครับ จะได้เกิดความสบายใจแต่ออฟรับรองนะครับคันนี้แน่นอนนะครับ สำเนาเล่มนะครับ ปี 19 นะครับ ปี 19 นะครับ แท้เลยนะครับ แล้วก็วันจดทะเบียนปี 62 นะครับ 19 แท้ลำดับเดียวนะครับ บริษัทอาคเนนะครับ รถของออฟไม่มีลำดับ2นะครับ ออกป้ายแดงมาในนามบริษัทนิตินะครับ บริษัทอาคเนแคปิตอลนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ย เราก็จะให้กับทางหน่วยงานผู้เช่านะครับ พอหมดสัญญาก็เอากลับมาจัดจำหน่ายให้กับลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้น ลูกค้าซื้อสดลำดับ 2 เท่านั้นนะครับลำดับ 2 เท่านั้นนะครับนี่หน้าจอนะครับแต่ยังไม่ได้เป็นทัชสกรีนนะครับ แอร์ตรงนี้ก็เย็นฉ่ำปกติเลยผม test พวกแอร์ test ระบบนะครับ ให้ลูกค้า ปกติเลยนะครับ มี multifunction ฝั่งที่ควบคุมเครื่องเสียงด้วยนะครับ ฝั่งนี้ นะครับผมแล้วก็มีตัวใส่ ตัวแว่นตานะครับ ตรงนี้ให้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันนะ คือรถ เลขไมล์เยอะ ประมาณ 130,000นะครับออฟถือว่ายังเป็นการปกตินะครับสำหรับรถกระบะนะครับ พอรถปี 19 นะครับ โดยเราเฉลี่ยแล้วเนี่ย เราจะตก อยู่วิ่งราวๆประมาณสัก 20,000 นะครับ กิโลเมตรต่อปีนี่คืออันนี้คือโดยเฉลี่ยแบบกำลังสวยนะครับ จะดิฟบวกลบมากกว่านั้นนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะมองว่ารถกระบะเราใช้งานนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวเลขไมล์นะครับ ไม่ได้เป็นการการันตี ตัวสภาพรถนะครับ เวลาที่ออฟจะแนะนำรถลูกค้าออฟจะต้องออกมาดูแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ดูแต่ในชีตนะครับ ดูในชีตดูราคาดูเลขไมล์เจอเลขไมล์น้อยราคาได้รีบเสนอลูกค้า ลูกค้ามาเจอรถคันจริงนะครับ ไม่รู้เลยว่า เคยมีตำหนิตรงไหนนะครับ ไม่ชัดเจนบางทีลูกค้ามาไกลนะครับ ต่างจังหวัดนะครับ ใจเขาใจเรานะครับ บางทีลูกค้าดูคลิปออฟแล้วนะครับ รู้ว่าโอเคตำหนิตรงนี้ นะครับ ผมรับได้ ผมตั้งใจมาดู เรามาดูรถคันจริง สตาร์ทดูเครื่อง เน้นสำคัญนะครับ เครื่องเกียร์ นะครับ ชุดบังคับเลี้ยวนะครับ ระบบเบรกนะครับ พวกนี้สำคัญนะครับกับรถมือสองนะครับ ตัวนี้ภายนอกเนี่ยออฟจะทำให้เอี่ยมแค่ไหนก็ได้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้า เห็นภายนอกมีตำหนิตรงไหนแล้ว ลูกค้าก็จะสนใจมานะครับ แล้วก็มาเช็คพวกเครื่องนะครับ พวกระบบเกียร์ระบบเบรกนะครับ สุดท้ายแล้ว ตัวพวกนี้ ภายนอกที่ลูกค้ารับทราบอยู่แล้วออฟต้องเก็บงานให้อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นตรงนี้ครับ มันก็จะมีตำหนิตรงกันชนนะครับออฟมองว่าตรงนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยมากนะครับ เล็กน้อยมากๆเลย นะครับนี่ครับมีตรงจุดนี้เป็นจุดก็เหมือนกับหินกระเทาะนะครับ หินกระเทาะตรงนี้เราจัดการให้อยู่แล้วนะครับ พวกตรงนี้เป็น พวกไฟเบอร์นะครับ ยังไม่ใช่ตัวถังนี้ ตรงนี้เสียงตัวถัง เสียงไฟเบอร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยร่องรอยขนแมวพวกนี้ถ้าขัดออกออฟพยายามจะขัดให้ออกก่อนนะ เพราะว่าไม่อยากทำสีให้ลูกค้านะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าบางท่านเข้าใจเรานะครับ เรื่องของรถมือสองริ้วรอยนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าไม่ เกี่ยวอะไรกับโครงสร้างไม่บุบจนน่าเกลียดนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบเป็นรอยลึกจนเกินไปนะครับออฟอาจจะแนะนำลูกค้าไม่ทำนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะ เพราะตรงนี้ เราเปิดใบเคลมเนี้ย พวกนี้เราต้องทำให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าครับว่า บางท่านอาจจะมองว่าไม่ต้องทำนะครับ บางท่านก็บอกเก็บงานให้พี่หน่อยนะครับ อันนั้นไม่ใช่เรื่องปัญหานะครับ พอลูกค้ารู้ตำหนิแล้วนะครับ มาดูที่สนใจเรื่องตัวรถดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับ เลขไมล์น้อยไม่ได้เป็นการการันตี สภาพของตัวรถนะครับออฟต้องมาดูคัดก่อนให้ลูกค้าเพื่อมารู้ว่ารถคันนี้ เดิมทุกจุดเป็นยังไงมีตำหนิตรงไหนนะครับ จะได้นำเสนอลูกค้าถูกนะครับ แล้วก็ลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้ง่ายนะครับ มาแล้วจะได้ไม่เฟลมาแล้วไม่เสียความรู้สึกกันนะครับ ว่าโอ้พี่ไม่เห็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยนะครับ ถ่ายแต่สวยๆนะครับ อันนี้เราเรียวๆไม่ล้างนะครับ ไม่ได้ล้างเพราะว่าล้างไม่ไหวจริงดูครับ ล้างไม่ไหวจริงๆนะครับ โอเค มาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้นะครับน็อตเดิมนะครับนี่ครับน็อตเดิมไม่มีการถูกไขไม่เคยผ่านมือประแจของช่างคนไหนมาก่อนนะครับ นี่เรียกได้ว่าเป็นน็อตซิงนะครับ เป็นน็อตซิงซิงนะครับ ไม่เคยถูกประแจ ของผู้ชายช่างคนไหนมาก่อนนะครับ นี่ครับโตโยต้าแท้นะครับแผ่นฝากระโปรงแท้นะครับเม็ดอาร์คร่องของ อยู่ครบปกตินะครับ นี่มีแผ่นกันความร้อนให้เรียบร้อยนะครับ มาแก้มกันบ้าง แก้มใสๆนะครับ ไม่ผ่านมือชายหรือประแจคนไหนมาก่อนนะครับทั้งสองฝั่งนะ ออฟเช็คแล้วนะครับ สวยงามนะครับคันนี้สวยงามนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวเพจครับ นี่เพจนะครับรีเวทยิงไม่เคยถูกแกะนะครับรีเวทนี่ยิงจากโรงงานนะครับ มาตรฐานมอกอยู่ครบนะครับ คานเดิม นะครับ น็อตคานดำเนี่ยไม่มีถูกถอดนะครับนี่ครับไม่มีถูกถอดเลยน็อตคานนะครับ ตัวหม้อน้ำนะครับ นี่ดูนะครับทำ mark ไว้อยู่ตรงปกตินะครับ อยู่ตรงปกตินะครับของ Toyota แท้ นะครับ ทุกอย่างเราไม่มีการดัดแปลงเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ของ Toyota ของศูนย์เลยนะครับนี่ น็อตกระจังหน้านะครับนี่ครับดำมิดสนิทนะครับ ไม่มีถูกแกะถูกถอดนะครับ เท่ากับว่าชุดนี้เดิมๆไม่มีชนอะไรเลยนะครับ การันตีได้นะครับ คานหน้าสวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยของการเบี้ยวนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวยึดปกตินะครับ เนี่ยครับ เราต้องออกมาดูรถให้ลูกค้าอย่างนี้ครับ เพราะว่าเวลาที่ดูแต่เลขไมล์ราคาอยู่หลังจอคอมมันไม่รู้นะครับ ต้องมาอย่างนี้ครับนะครับ ให้ลูกค้าสบายใจกันไปเลยนะครับผม ก็สำหรับเจ้า Hilux Revo นะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัว Prerunner ยกสูง 2.4 E ปี 2019 นะครับ ตัวนี้ออฟเปิดราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะ เป็นราคาแคมเปญนะครับผม 499,000 บาทนะครับ ราคานี้ลูกค้าซื้อสดไม่มีบวก VAT แล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ตัว ดอกเบี้ยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนปีและเครดิตของตัวลูกค้าเป็นหลักนะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากได้ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีนะครับออฟก็จะคำนวณนะครับรายละเอียดให้แต่การจัดไฟแนนซ์มี VAT นะออฟต้องแจ้งไว้ก่อนมี VAT ดอกเบี้ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับในการจัดไฟแนนซ์นะครับ ส่วนซื้อสดไม่มี VAT นะครับราคานี้เลยนะครับโอนให้ด้วยนะครับ แต่เล่มจะได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับ หลังจากที่ลูกค้ารับรถแล้วนะครับ เพราะว่าเอกสารทุกอย่างออฟต้องนำเข้าสำนักงานใหญ่ที่สุรวงศ์นะครับ เพื่อนะครับให้คณะกรรมการเซ็นนะครับ จะมีล่าช้าในเรื่องเล่มบ้างนะครับ แต่ได้เล่มแน่นอนนะครับได้เล่มแน่นอนนะครับ บริษัทใหญ่ไม่มีคดโกงลูกค้าอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีล่าช้านะครับ เอาก็เลยแจ้งเป็นข้อมูลให้ลูกค้าไว้ก่อนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงแล้วมีคันไหนสวยๆนะครับออฟมารีวิวแนะนำให้นะครับ อย่างที่ออฟบอกนะครับ อย่ามองแต่เลขไมล์และราคานะครับ รถสวยๆ เลขไมล์กำลังดีกำลังดีแบบนี้นะครับ130,000นิดๆนะครับ แต่รถสวยเดิมทุกจุดเนี่ยมันดีต่อใจนะครับ มันดีต่อใจนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อออกมาได้เลยที่เบอร์ 063 229 0535 นะครับ 063 229 0535 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ นัดหมายดูรถได้เลยนะครับ มีทั้งเทพารักษ์และบางนานะครับ โอเค ยังไงฝากด้วยนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ออฟด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงช่องทางการติดต่อไว้ใน ช่องคอมเมนต์ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ